ผู้หญิงก็มีสองมือ จะฝ่าฟัน
คือ ชาวบ้านของเราคือในชุมชนของเราส่วนมากหลังจากการทำนาแล้วก็ไม่มีอาชีพเสริมที่จะมาเลี้ยงชีพ ตอนแรกพวกเรามีมีอาชีพ การทอผ้าอยู่แล้วของของชุมชนนะคะทุกคนก็คือมีการทอผ้าในชุมชน อพอดีเรา มาคิดว่าเราทอผ้านี่ก็คือเราทอผ้าก็ทอทอไปไม่มีไม่มีการตลาดไม่มีอะไรเรามาสามารถแปรรูป มามาขายเราจะมีรายได้เสริมให้มีรายได้เพิ่มขึ้นเพราะว่าปกติชาวบ้านของเราไม่มีรายได้เลยหลังจากการทำนาเราก็เลย ตอนนี้เราก็เลยมีการทอผ้า ทุกคนก็บอกเออดีมากเมื่อก่อนทำไมไม่ทำนะชาวบ้านเขาถามนะคะ
หัวใจสู้ไหว ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง ให้รู้ว่าเราทำ
ก็คือเรา ได้รู้จาก พัฒนาการจากกองทุนนะเนาะเขาก็แนะนำให้รู้จักกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีให้มาเข้าร่วมโครงการนี้เพื่อจะได้นำเงินมาอบรมในการต่อยอดตัดเย็บเสื้อผ้าเพื่อที่จะให้มันมีรายได้เพิ่มแล้วก็ต่อยอดในการขายขายได้ทุกระดับอย่างเงี้ยค่ะที่เราจะถึงตลาดได้ทั่วโลกอย่างเงี้ยค่ะ
ทุนพัฒนา บทบาทสตรี จะพาสู่อนาคต หนักหนาสาหัสเท่า
เมื่อกลุ่มหรือสตรีเราทอผ้าไหมผ้าฝ้ายเป็นผืน เมื่อนำไปจัดจำหน่ายก็จะมีแต่ผ้าที่ยังไม่มีการแปรรูป คณะกรรมการพัฒนาสตรีจึงได้ของงบสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เพื่อมาฝึกอาชีพ สร้างรายได้ให้กับกลุ่มสตรีโดยการแปรรูปผ้าไหมผ้าฝ้ายให้เป็นเสื้อ ให้เป็นเข็มขัด ให้เป็นกระเป๋า ให้เป็นกิ๊บติดผมหรือเป็นตุ้มหู เพื่อให้มีผลิตภัณฑ์ที่เพิ่มมากขึ้น เมื่อสตรีสามารถที่จะเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าโดยได้เชิญอาจารย์มาสอนในเรื่องของการสร้างแบบสร้างแพทเทิร์นของเสื้อผ้าทำให้สตรีเรามีทักษะในการตัดเย็บเสื้อผ้าได้ดียิ่งขึ้น แล้วมีความปราณีตในการตัดเย็บเสื้อผ้า จะทำให้มีผลิตภัณฑ์เพิ่มมากขึ้นนอกจากผ้าพื้นเรียบหรือผ้าเป็นผืน ต้องขอขอบคุณกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอย่างมากเลยที่ท่านมีงบประมาณให้เราไป ใช้ เอามาฝึกอาชีพต่างๆ
ใจสู้ไหว ไม่ว่าสิ่งไหน
ไซส์ของใครของมันนะคะ เอส เอ็ม แอล นะคะของใครแต่ละคนนะคะ ตอนนี้ผ้าเราจะเป็นผ้าขม้านะคะ เพราะว่าเราเป็นผ้าขม้าที่จะตัดนะคะ เราจะออกแบบเป็นผ้าขม้า
ต้องขอขอบคุณ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีครับที่ได้รับอนุมัติ โครงการดีๆให้กับคนบัวลายในการเพิ่ม มูลค่าผลิตภัณฑ์ชุมชนของเรากลุ่มผ้าไหมผ้าฝ้ายนะครับสามารถแปรรูปเพิ่ม มูลค่าและสร้างรายได้ให้กับอำเภอบัวลายของเรานะครับต้องขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนครราชสีมาและรัฐบาลครับที่มอบโอกาสดีๆให้กับสตรีทั่วประเทศครับขอบคุณมากครับ
เรี่ยวแรงที่มีบอกหัวใจสู้ไหว ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ามาขวางทาง ให้รู้ว่าเราทำได้ ทุกๆสิ่ง นี่คือผู้หญิงแกร่ง นี่แหละผู้หญิงแกร่ง